ชื่อวีระ
ได้ยินเปล่า
ดังๆครับผมชื่อวีระ
เพื่อนตอนเพื่อนพูดอย่าเพิ่งแซวดิแอะแอะเอาเพื่อนพูดอย่าเพิ่งแซวตัวเองก็มากึกมากักนะอ่ะเอาต่อไปเลย
วีระเป็นคนกล้าหาญแข็งแกร่งครับ
วีระอยู่กับใครครับ
อยู่กับป้ากับลุงครับ
วีระไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พ่อแม่วีระเป็นอะไรครับ
เสียครับ
เสียนานยัง คุณพ่อวีระทำอาชีพอะไร พ่อวีระเป็นทหาร แล้วเสียทำไมวีระถึงต้องมีความกล้าหาญเพราะว่าเราเป็นลูกทหาร มั่นใจในตัวเองมากกว่านี้
ครับ
สู้ทำได้ดีกว่าเมื่อวานโอเคคนต่อไปใครยังไม่ได้พูดบ้างอ่ะ
สองคนครับ
โอเคใครยกมือก่อน
นู่นครับ
เอาคนที่หลังมา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดวงแก้วมาจากจังหวัดสุพรรณค่ะ ลักษณะนิสัยคือเป็นคนเงียบๆแต่ว่าช่างสังเกตค่ะ
ดวงแก้วอยู่กับใครครับ อ๋อคือว่าดวงแก้วมาจากสุพรรณอาศัยอยู่คนเดียวเหรอครับ พูดเหนือไหมดวงแก้วนี่ต้องพูดเหนือไหมสุพรรณ คนสุพรรณเป็นไงโอเคไม่เป็นไร ดวงแก้ว
สวัสดีค่ะ หนูรับบทเป็นจันทรค่ะ
จาทรเป็นยังไงอะครับ
ขาเป๋ค่ะ
ไหนอะไม่เห็นเป๋เลย ไปเดินมาใหม่เลยตั้งแต่นู้นเลย อ้าวจันทรมา
สวัสดีค่ะ หนูรับบทเป็นจันทรค่ะ ลักษณะของจันทรก็คือขาเป๋แล้วก็อารมณ์แปรปรวนเพราะโดนน้าสะใภ้กดดันค่ะ
อะไรนะครับ
อารมณ์แปรปรวนเพราะโดนน้าสะใภ้กดดัน
แล้วก็เป็นยังไงกับเพื่อนๆจันทรเป็นยังไง เพื่อนๆชอบล้อจันทร หรือว่ายังไงครับ อ๋อจันทรชอบแกล้งเพื่อนใช่ไหมโอเคไป